ทำไมกองทุน KT-INDIA ถึงน่าสนใจค่ะ
ครับกองทุนนี้นะครับก็คือลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ครับการเลือกหุ้นของเขานะครับก็เลือกด้วยวิธี bottom up ครับ คนที่เลือกหุ้นนะครับก็คือเป็นชาวอินเดียที่มีประสบการณ์ในตลาดเนี่ยกว่า 19 ปีแล้ว แล้วก็ Invesco นะครับ ที่เป็นบริษัทจัดการการเงินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกเลยครับแล้วก็มีความชำนาญในภูมิภาคนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับกองนี้ได้ Morningstar 4 ดาวครับ
ค่ะ เราจะเน้นเรื่องประสบการณ์นิดนึงนะคะของผู้จัดการนะคะ ก็คือ มากกว่า 19 ปีนะคะ แล้วก็ตัวบลจ.เองก็คือเป็นบริษัทจัดการการเงินขนาดใหญ่ในเอเชียแปซิฟิก มีความชำนาญในภูมิภาคนี้ แล้วก็เริ่มลงทุนในอินเดียตั้งแต่ปี 1994 นะคะ ปีนี้ก็ 2024 นะคะ 34 ปีแล้วนะคะ ที่บลจ.นี้มีประสบการณ์การลงทุนในอินเดียก็ถือว่าเป็นบลจ.ที่มีความเชี่ยวชาญ ในตลาดนี้อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ผลงานตอนนี้เป็นอันดับ1ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในตอนท้ายสำหรับการเปรียบเทียบผลตอบแทนนะคะ แล้วกองนี้ได้ Morningstar 4 ดาวค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ sector นะคะ ในเรื่องของ ตัว sector ที่ทาง Fund Manager มองในช่วงนี้ ก็จะมองในเรื่องของ 4 ธีมหลักนะคะ ก็คือ Financial Transformation นะคะ ก็คือในเรื่องของกลุ่มการเงินนะคะ อันที่2ก็คือ Consumption Explosion นะคะ ก็คือการเติบโตของการบริโภคนะคะ อันที่3ก็คือเรื่อง Manufacturing นะคะ Renaissance นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของภาคการผลิตที่เติบโตอย่างมากในอินเดียนะคะ เรามาดูในเรื่องของ Financial Transformation นะคะ ถ้าเรานึกภาพตามนะคะ เรานึกถึงเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วที่ระบบการเงินของเรายังล้าหลังอยู่นะคะ อินเดียก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ ประเทศไทยตอนนี้ต้องเรียกว่าทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดเลย อยู่ในมือถือเป็น Digitalization หมดแล้วนะคะ การเข้าถึงระบบธนาคาร การเข้าถึง ระบบสถาบันการเงินของเรานี่ต้องเรียกว่าทั่วถึงอย่างมาก แต่ถ้าเป็นอินเดียมันยังไม่เป็นรูปแบบนั้นนะคะ การเข้าถึงอะไรต่างๆ ทางการเงินยังไม่มี ซึ่งเขาก็จะมีธีมในเรื่องของ Digital Transformation and Evolution นะคะ การเข้าถึงในรูปแบบของ การ มี Digital Banking เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ Financial Inclusion เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ตอนนี้คนอินเดียที่ไม่มีบัญชีธนาคารยังเยอะอยู่นะคะ ในขณะที่คนไทย1คนเนี่ยอาจจะมีบัญชีธนาคารถึง 5-10 ธนาคารนะ เราเดินไปที่เปิดได้เลยนะคะ ไม่ได้มานั่งตรวจฐานะการเงินเลยนะคะ อันนี้เรียกว่า financial inclusion ของอินเดียเนี่ยยังไม่ทั่วถึงนะคะ ดังนั้นยังมีโอกาสของการเติบโตรออยู่นะคะ e-payment นะคะ ทุกอย่างยังใช้เงินอยู่เลย พี่ลีไปอินเดียนะคะ ต้องเอาเงินไปแล้วก็ไปแลกที่นู่นนะคะ เอา USD ไปเขาก็รับนะคะ แต่บางที่เราถ้าเราอยากจะไปแลกที่เป็นเงินรูปีเนี่ย เขาก็จะมีคนเดินมาอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เอามาแลกให้เราเป็นปึกๆเลยนะ ถ้าเรามีเงินไม่พอบางทีเราต้องแลกกับไกด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังใช้เป็น กระดาษอยู่เลยนะสำหรับเรื่องการจ่ายเงิน ของเราตอนนี้เป็นไงคะยิงอย่างเดียวนะ
อ๋อสแกนอย่างเดียวเลยครับ
สแกนอย่างเดียวยิง QR code อย่างเดียวไป ไม่ว่าจะไปทำอะไรข้างถนนนะคะ ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ จนถึงเรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่นะคะเราสแกนจ่ายได้หมดนะคะ อันนี้คือของเรานี่ต้องเรียกว่าเป็นe-payment ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เต็มรูปแบบนะคะ retail credit เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเติบโตนะคะ การปล่อยกู้อะไรต่างๆ บ้านเรานี่โอ้โหสารพัดแบรนด์เลยนะคะ มาเข้าถึงประตูบ้านเข้ามาจ่อถึง มือถือเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเงินด่วน เงินอะไรก็ตามเนี่ยจนเราเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวกันทั้งประเทศแล้วนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะคะ ที่บ้านเรานี่ต้องเรียกว่าเติบโตจนไม่มีการควบคุมนะคะ แต่ในขณะที่อินเดียเนี่ยเขายังไม่มีตรงนั้นนะคะ ยังเข้าถึงไม่ได้นะคะ นึกถึงประชากร 1,400 ล้านยังไม่เข้าถึงนะน้องเจค
ครับ
โอกาสเติบโตมันขนาดไหนเนาะแต่เชื่อว่านะรัฐบาลเขาคงต้องคุมอะถ้าไม่คุมมันก็จะระเบิดเหมือนประเทศไทยไหม
ครับ
ตอนนี้เป็นหนี้จนกันทั้งประเทศอยู่เนี่ยเขาควรจะต้องควบคุมอะไรเหมือนจีนนะ
อืม
เหมือนบางประเทศเหมือนประเทศอื่นๆด้วยนะ อันนี้ต้องดูเหมือนกัน
ครับ
เพราะรัฐบาลเขาฉลาด เขาคงไม่ปล่อยให้ ไม่ปล่อยให้ ประชากรเขาเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเหมือนประเทศไทยอะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ global business service hub นะคะ ก็เป็นเรื่องของ financial transformation ที่เป็นเรื่องหลักของอินเดียนะคะ ทีนี้ในอีกเรื่องหนึ่งที่เราขยับมาตรงกลางเนี่ยเป็น consumption explosion ต้องเรียกว่าระเบิดเลยนะคะการบริโภคในตอนนี้มันระเบิดเพราะว่า
ครับ
1,400 ล้านคนมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
มีการจ้างงานมากขึ้นนะคะ คนอินเดียนี่เวลาแต่งงานเนี่ยเขามีวัฒนธรรม ไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยเชิญทั้งหมู่บ้านนะคะ
อืม
ขนาดมาเมืองไทยนี่ก็เหมาลำเครื่องบินนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งแล้วก็ปิดโรงแรมเลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ซึ่ง เวลาคนมีเงินมันจะยิ่งเยอะขึ้น
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทศกาลหรือว่าการแต่งงานอะไรต่างๆ จัดเต็มหมด นั้นการบริโภคจัดเต็มนะคะ แล้วก็ leisure and entertainment อันนี้แน่นอนเราก็เห็นว่าเขาบินไปบินมา ว่อนไปทั่วทุกทั้งโลกแล้วนะคะภูเก็ตนี่ไปมาพี่ลีไปมาเมื่อ2
ครับ
เดือนที่แล้ว คนอินเดียเต็มลำเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เวลา คือจะแบบพอรู้ว่าเป็นอินเดียเพราะว่าอะไรยังไม่หันไปดูเลยนะ ตอนที่เขา ยกมือขึ้นมาเนี่ยค่ะ สลบกันหมดเลยค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้คือเราก็ตกใจเนาะเพราะว่าตอนแรกเรานั่งอยู่ในเครื่องเราไม่ได้สังเกตว่า มีคนอะไรบ้างเนาะ ปรากฏว่า ตอนที่นั่งรถบัสที่จะไป terminal เนี่ยค่ะ มันพอทุกคนเดินไปรถบัสแล้วก็ยกแขนขึ้นมานี่คือสลบกันหมดเลยนะคะ ก็เป็นอินเดียทั้งลำเลยนะคะ ก็ในเรื่องของ automotive เนี่ยก็สำคัญเนาะเป็นไงคะ พอรวยแล้วจะซื้อรถไหมน้องเช็ค
ก็ต้องซื้อครับเพราะว่า
ซื้อรถซื้อบ้าน <laughs> ค่ะ
ซื้อรถซื้อบ้านครับเพราะว่า ชนชั้นกลางเนี่ยรายได้โตประมาณ 8%ต่อปีครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไม GDP ของอินเดียเนี่ยถึงเติบโตสูงที่สุด
ของชิ้นใหญ่ที่จะซื้ออันดับแรกเนาะก็คือรถบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ท่องเที่ยวนะ แล้วก็ความบันเทิงอ่ะ
ครับ
มีอะไรอีก Premium Good and Service คือสินค้าอะไรที่มันเป็นพื้นฐานแล้วมัน ดูธรรมดาไปแล้ว
อืม
ต้องไปหาสินค้าที่มันดูดีขึ้น
ครับ
ตรงกับไลฟ์สไตล์มากขึ้น ดังนั้น Premium Good and Service เนี่ยคำว่า Premium นี่มันคือของที่มัน สูงกว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะเริ่มจับตามองยกตัวอย่างมือถืออะค่ะ เดิมถ้าเราไปอินเดียอาจจะเป็นมือถือถูกๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจจะมองหา Apple แล้ว
อืม
เพราะว่า Apple เองก็ไปผลิตอยู่ที่อินเดียแล้วก็อินเดียก็เป็นเป้าหมายหลักของ
ครับ
Apple ในการเติบโตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายที่สุดก็คือสินค้าที่อยู่บนมือเขาเนี่ยแหละค่ะ ตัว
อืม
มือถืออะไรต่างๆนะคะเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแบรนด์เนมเหมือนคนจีนนะคะ
ครับ
เพราะว่าคนจีนตอนแรกๆที่เขาเริ่มรวยเนี่ย เขาจะพุ่งไปยุโรป ไปหาแบรนด์เนม แต่คิดว่าคนอินเดียจะไม่ใช่แบบคนจีน <laughs> คนอินเดียน่าจะชอบเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็น่าจะหาอะไรที่อยู่รอบๆตัว แล้วก็ผลิตอยู่ในประเทศเขานั่นแหละ แล้วจับต้องได้นะคะ
ครับ
คงไม่ใช่แบรนด์เนม อาจจะเป็นทองนะ
อืมครับ
ถ้าเป็นคนอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นทอง แล้วก็ เรื่องของเทศกาลเลยการเฉลิมฉลองต่างๆ ที่คงมากขึ้นนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าGDP ต่อหัวเนี่ยใกล้กับ inflection point นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักเลย แล้วก็ manufacturing เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็คือการย้ายฐานการผลิตนะครับอย่างเช่น Apple ที่เข้ามาผลิตที่อินเดียครับก็ยังมีพื้นที่ให้เติบโตเพราะว่าคนอินเดียเนี่ยยังใช้สมาร์ทโฟนไม่ถึง 50%เลยครับแล้วประชากรต้อง 1,400 ล้านคนก็ยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกเยอะเลยครับแล้วคนอินเดียเก่งนะครับ แต่ว่า ค่าจ้างนะครับยังไม่แพงมาก
ยังถูกใช่ไหมคะค่ะ
ครับแล้วก็รัฐบาลอินเดียเนี่ยก็สนับสนุนอย่างเต็มที่เลยครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ Infrastructure นะครับเพื่อให้พอมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้เดินทางอะไรได้สะดวกครับ
เขามีมหาลัยที่ support ในเรื่องการเติบโตของ ธุรกิจด้วยนะ อันนี้คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยอ่อนแอมากๆเลยในเรื่องของ
อืมครับ
การสร้างบุคลากรเพื่อรองรับการเติบโตของ
อืม
อุตสาหกรรมนะคะ ในอินเดียเนี่ยเขามีมหาลัยทางด้านเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเข้าไปรองรับการเติบโตของแต่ละเทคโนโลยีได้เนาะ
ครับ
แล้วของเรานี่เรียนวิศวะกันแล้วจบแล้วไปเตะฝุ่นนะน้องเช็ค
อืม
เรียนก็ยากนะ ไปเตะฝุ่นแล้วไปทำอาชีพอื่นกันเยอะเลย เพราะว่าการเรียนของเรามันจะไม่สอดคล้องกับ งานที่จะต้องรองรับอะค่ะ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่ง อย่างพี่ลีไปที่อเมริกาเนี่ย ที่ซีแอตเทิลเนี่ย มันจะเป็นเมืองที่ ต้องเรียกว่าได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft เมืองนั้นเนี่ยมหาลัยดังก็คือU
อืม
of Washington นะคะ อยู่หรือว่า UW U of Washington เนี่ยมี
อืมครับ
ทางด้าน R&D ที่ทางMicrosoft เข้าไปสนับสนุนมาหลายสิบปีแล้วนะคะ
อืม
มีตึกของ Microsoft มี การเรียนรู้อะไรต่างๆ มีการทำงานวิจัยอะไรต่างๆ ที่สนับสนุนการเติบโตของภาคธุรกิจ อันนี้คือการทำงานร่วมกันระหว่างภาคธุรกิจ
ครับ
กับตัวสถาบันการศึกษาเพื่อสร้างการเติบโตนะคะ ดังนั้นเราก็จะไม่แปลกใจที่ว่าคนที่จบการศึกษา ในสถาบันเหล่านี้เนี่ย พอถึงเวลาเนี่ยเขาจะได้ secure เรื่องงานเลยนะ
อืม
ได้ทำงานในบริษัทดีๆ แล้วก็ได้เงินเดือนที่เมืองนอกรู้ไหมเท่าไหร่ ทำไมคนอินเดียถึงไปอเมริกา น้องเช็คลองเดาดูสิ เขาได้กันเท่าไหร่
ครับ
เงินเดือนคนจบใหม่อ่ะ นี่พี่ลีเพิ่งไปมาสดๆเมื่อเดือนที่แล้วนะ
ครับ
ข้อมูลสดมากเลย
ถ้าคิดเป็นปีๆก็น่าจะประมาณปีละล้านได้ไหมครับปีละล้าน
โอ้ยน้องเช็คดูถูกเขามากเลยนะคะ
อุ๊ยเหรอครับ <chuckles>
เงินเดือนของคนจบใหม่เนี่ย คือมันประมาณ3ล้านบาท 3 ถึง
โอ้
4 ล้านค่ะ
โอ้ครับ
มันคือ100,000เหรียญค่ะ100,000เหรียญต่อปี ซึ่งเป็นเงินเดือนคนจบใหม่นะคะ แต่ทำไมถึงได้100,000เหรียญต่อปี
อืม
เพราะคนเหล่านี้มี skill มีความพร้อมที่จะเริ่มทำงานได้ทันที
อืม ครับ
สร้างผลผลิตให้บริษัทเขาทันที เขาไม่ต้องมานั่งสอนแล้วไงงั้นเขาก็ยินดีจะจ่าย แต่ถามว่าแสนเหรียญนี่น้อยไปน้องเช็ค เขาบอกว่าต้อง125,000ก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็น125,000หรือว่า150,000ค่ะแสนสามเอากลมๆนะ เงินเดือนของคนจบใหม่ทางด้านวิศวะเนี่ย130,000ถึง150,000ค่ะ
อืม
ก็ประมาณ4 ถึง 5 ล้านต่อปีนะ
ครับ
ดังนั้น พี่ลีไป Microsoft มานะคะ ที่ อยู่ที่รัฐวอชิงตันเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็น headquarter เป็นสำนักงานใหญ่ของ Microsoft เนี่ย มีคนอินเดียเยอะมาก เพราะว่า CEO เขาเป็น คนอินเดียนะคะ สัต ยานั่นนะคะ พอ CEO เป็นอินเดียเนี่ย เขาก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งบริษัทเขาจะรับคนอินเดียนะคะ เขาก็มีการแบ่งสัดส่วนว่าจะเป็นเอเชียเท่าไหร่ คนขาว คนดำ คนพิการเท่าไหร่ เขาจะมีการเขาเรียกว่า
อืม
จัดสัดส่วนให้เหมาะสม เพราะว่าบริษัทเหล่านี้พอโตมาถึงขนาดนี้เขาต้องมีเรียกว่า ESG
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคน อินเดียอยู่ที่เมืองนั้นเยอะมากเลยนะคะสำหรับ
ครับ
ในส่วนของที่เป็นเทคโนโลยี ก็เราก็กลับมาถึงกองนี้ที่บอกว่ากองนี้มันน่าสนใจ เพราะว่า
ก็ ครับ
มันมีเรื่องของการเป็นฐานการผลิตนะคะ ซึ่ง มีส่วนสนับสนุนในเรื่องความเก่งของคนด้วยเนาะ แล้วก็คนอินเดียก็เก่งเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้ว มันก็ ทำให้การเติบโตในเรื่องของภาคการผลิตเนี่ยมันโตได้ไม่หยุดยั้ง เพราะว่ามีความพร้อมในเรื่องของนโยบายของภาครัฐที่สนับสนุน แล้วก็ความเก่งของบุคลากรนะคะ ที่มีส่วนเสริมทำให้ภาคการผลิตเติบโต
ครับ
แล้วก็นโยบาย China Plus One ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ยิ่งทำให้การเติบโตในภาคส่วนของ การผลิตยิ่งเติบโต ดังนั้นกองนี้เขาก็จะเน้นในเรื่องการเติบโตของ 3 ภาคส่วนนะคะ 1 ก็คือการเงินนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีทำให้การเงินเติบโต อันที่2 ก็คือเรื่องการบริโภคที่เติบโต อันที่3 เรื่องการผลิตที่เติบโตค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาทีมของผู้จัดการกองทุนกันบ้างครับก็จะมี ทั้งหมดนะครับจะมีประสบการณ์มากกว่าประมาณ19ปีเลยครับก็จะมีเชก้า ซัมบาซิวานนะครับไมค์เชียล เรมอนมานะครับแล้วก็คอรินานาลูครับ
ค่ะ
ก็
อันนี้คือโดยลักษณะของการลงทุนในหุ้นอินเดียเนี่ย ในส่วนของ Invesco เนื่องจากว่าตัวบลจ.เนี่ย เน้น แบ่งทีมตามภูมิภาคนะคะ ดังนั้นในส่วนของเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ย อินเดียก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของทีมเอเชียแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ทีมที่เรียกว่าคนที่เป็นตัวหลักเป็น Investment Director ที่ทำหน้าที่คุมทีม ในส่วนของการลงทุนในอินเดียก็คือเป็นชาวอินเดียนะคะ ที่ชื่อว่าเชก้านี่เอง แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่า 19 ปี แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเอเชียแปซิฟิกนะคะ ดังนั้นทั้งหมดในทีมก็จะเป็นทีมสนับสนุนในเรื่องของการทำ วิเคราะห์ในเชิงรุกสำหรับการลงทุนในอินเดียให้กับ การลงทุนในอินเดีย แล้วก็ทำการวิเคราะห์ในเชิงลึกให้กับการลงทุนในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการทำงานที่เป็นทีมแบบนี้เนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์ในการที่เราไม่ได้มีแค่ Fund Manager คนเดียวนะคะน้องเชษในการที่จะดูแลตลาดที่ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยทีม Fund Manager ก็ถือว่าเป็นทีมที่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ที่สูงมาก แล้วก็เขามีการแยก ของการวิเคราะห์ออกไปเป็นตาม sector ด้วยนะคะ แล้วก็ CIO ที่เป็นหัวหน้าทีมหลักก็มีทั้งฝั่งที่เป็น Asia ex Japan กับในส่วนของ CIO ที่ดูแลฮ่องกงและจีนด้วยนะคะ ดังนั้น ทีมที่ดูแลตรงนี้ถือว่าเป็นทีมใหญ่จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ดูแลแค่อินเดียอย่างเดียวนะคะ ไป ครอบคลุมถึงทุกประเทศในภูมิภาคนี้ค่ะ
ครับทีมใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมาดูผลตอบแทนครับว่าทำได้เป็นยังไงบ้างนะครับก็กองทุน Invesco นะครับก็สามารถเอาชนะ MSCI Emerging Market ได้ครับตั้งแต่จัดตั้งมานะครับก็ทำให้ผลตอบแทน มากกว่า 500%เลยครับแล้วก็สามารถชนะนะครับ MSCI Emerging Market ครับ MSCI India และก็ iShares MSCI India ETF ด้วยครับ
ค่ะ ก็เราดูกราฟนะคะ สีชมพูก็คือเป็นผลงานของกองทุน เราเห็นว่าตัวเลขจะฉีกออกไปเลยนะคะ ตัวเลขของ Invesco India Equity นะคะ ก็คือสีชมพูนะคะ เมื่อเทียบกับ MSCI Emerging Market นะคะ เราก็จะเห็นว่าผลงานก็โดดเด่นมาก 507% นะคะ เป็น เน็ตจากค่าธรรมเนียมแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าในส่วนผลงานที่ ในส่วนของเทียบกับ MSCI Emerging Market แล้วก็ MSCI India แล้วก็ iShares MSCI India ETF เนี่ย ก็จะเห็นว่ากองทุนก็มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู sector นิดนึง เมื่อกี้ที่เราบอกถึง 3 sector หลักที่ Fund Manager เขาให้ความสำคัญนะคะ มันก็จะสะท้อนออกมาในเรื่องของ Sector Weighting ของกองทุนนะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของ sector ที่เยอะที่สุดที่กองทุนถือก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ สีฟ้าก็คือเป็น benchmark นะคะ
ครับ
ในส่วนของ sector ไหนที่ถือเยอะสุดคะ
ครับ ก็เป็น sector ของ Consumer Discretionary ครับสูงถึง 27% เลยครับต่างจาก Benchmark ที่อยู่ที่ประมาณ 13% ครับ แล้วก็กองนี้ก็ไม่ถือ Energy เลยนะครับ Benchmark อยู่ที่ 10% ครับ
อันดับ2ถืออะไรคะ มันอันดับ3ถืออะไรคะ
อ๋ออันดับ2ถือ Financial ครับอยู่ที่ 20% ครับแล้วก็ Industrial อยู่ที่ 17.35% ครับ
ค่ะ ก็สะท้อนถึง มุมมองของผู้จัดการกองทุนที่มองว่า
ครับ
3 sector หลักที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของอินเดียนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือ
ครับ
Consumer Discretionary ก็คือสินค้าฟุ่มเฟือยดูเหมือนจะเป็น Sector หลักที่กองนี้ชอบนะคะแล้วก็ให้น้ำหนักสูงสุดเกือบ
อืม ครับ
30% เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรับเพิ่ม weight หรือลด weight เนี่ยก็มีการเพิ่มในส่วนของ consumer discretionary เพิ่มอีก 7% นะคะในฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วน industrial อีก 5.6% นะคะแล้วก็ไปลดในส่วน กลุ่มการเงินออกไป ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า Fund Manager เองก็บริหารกองทุนแบบ Active ก็คือพยายามที่จะต้องปรับเปลี่ยน รับการเติบโตอยู่ตลอดเวลาให้เรานะคะ ดังนั้นถ้าใครรักชอบกองนี้แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาที่ไหนนะคะ เพราะว่า Fund Manager บริหารกองแบบ Active ขนาดนี้ก็ถือว่าดูแลจัดการเราไปต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกองนี้บ้างนะคะ กองนี้ถือหุ้นอยู่ทั้งหมด 50-75 ตัวนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของ bottom up เน้นหุ้นที่เป็น quality growth นะคะ benchmark ก็คือ MSCI India นะคะ แล้วก็ในส่วนของActive หุ้นเนี่ยก็มี 49-60% แสดงว่าค่อนข้างที่จะ ปรับเปลี่ยนหุ้นเยอะพอสมควร ทีนี้เรามาเจาะ sector ใน รายละเอียดกันดีไหมคะ ว่าที่เขาบอกว่า consumption มันจะเพิ่มขึ้น การบริโภคเพิ่มขึ้น การเงินมีความสำคัญเนี่ยมันมี sector อะไรที่เขาสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของ consumption ก่อน การบริโภคที่เพิ่มขึ้นเนี่ย กลุ่ม sector ที่น่าสนใจก็จะมีโรงแรมเครื่องประดับ
ครับ
รถยนต์ อาหาร อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่เป็น สินเชื่อที่ไม่ใช่แบงค์นะคะ แล้วก็ shopping mall อันนี้คือตอบสนองไลฟ์สไตล์ล้วนๆเลยนะน้องเช็ค
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พอมาในส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรม ภาคการผลิต
ครับ
เขาเน้นอะไรบ้างคะ
ครับก็เน้นเป็นรถยนต์ครับแล้วก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็มีเครื่องจักรต่างๆนะครับแล้วก็เคมีภัณฑ์ครับซึ่งเขาให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
32%ครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้
ครับ
consumption นี่ 42 นะคะ
ครับ
อุตสาหกรรม 32 แล้วทีนี้ในส่วนของที่เป็นการเงินก็จะมีธนาคารประกัน นะคะ สินค้าที่บริการทางการเงิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งก็ให้น้ำหนักที่ 16 นะคะ แล้วก็พวก innovation ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เพราะว่าอินเดียมี innovation ก็จะมี IT มีซอฟต์แวร์ มียา ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในกลุ่ม innovation ที่อยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นธีมของกองทุนแล้วกันนะคะ
ครับ
ที่เราจะได้ทราบนะคะ ทีนี้พอดูหุ้น 10 ตัวนี่ดูชื่อนี่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะน้องเช็คเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเขาเจาะลึก ในกลุ่ม แต่ละกลุ่มที่มันเป็นเฉพาะทางมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็10อันดับแรกนะครับเขาก็ให้น้ำหนักอยู่ที่ 33%ครับแต่ละที่ให้อันดับ1นะครับก็คือ ICICI Bank ครับอยู่ที่ประมาณ 5.14% แล้วก็อื่นๆก็จะไม่เกินน้ำหนักไม่เกิน 5%ครับ
ค่ะ มี Infosys ที่เราพอจะรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราไล่เรียงไปนิดนึงนะคะ มี ICICI Bank Infosys นะคะ มี Rec Limited Bharti นะคะ แล้วก็มีKayan HDFC Bank นะคะ มหินทรานะคะ มี Bharat Auto นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์นะคะ แล้วก็มีชลมารามนะคะ Investment and Finance แล้วก็ Axis Bank นะคะ ก็ถ้าดูชื่อตรงนี้ก็จะดูเป็น แบงค์พอสมควรนะคะ ดูเหมือนมีแบงค์ด้วย แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับสินค้า บริโภค อุปโภคบริโภคที่เป็น สินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ ในส่วนของ เรามาดูผลงานดีไหมคะ
ครับ
ดูผลงานดีกว่า กองนี้นี่ต้องเรียกว่าอยู่ใน top quartile เลยนะ quartile ที่1เลยนะคะ ถ้าเราดูหน้าถัดไปเนี่ย
ครับ
เห็นไหมคะ เลขสีเขียวๆเนี่ย 1 1 1 1 1 หมดเลยค่ะ หน้าถัดไปค่ะ
ครับ
1 1 1 เนี่ยแสดงว่าอยู่ในอันดับ1 มีอันดับ2ในตอน 5 ปีนะคะที่เหลือเนี่ย
ครับ
1 หมดเลย เรามาดูผลงาน 1 เดือน 3 เดือน อะไรย้อนหลังนี่ก็ต้องเรียกว่าทำได้ โดดเด่นกว่าดัชนีนะคะ น้องเช็ค
ครับก็ตั้งแต่1เดือนที่ผ่านมานะครับก็ให้ผลตอบแทน 9% 3 เดือน 14% นะครับ Year to date ก็ 19% นะครับ1ปี 39% 2ปี 29% 3ปี 16 5ปี 15แล้วก็7ปี 12ครับตั้งแต่จัดตั้งนะครับก็
อันนี้เป็นต่อปีนะคะผลตอบแทนต่อปี
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งก็คือ 1 เมษายนปี 2006 นะคะ 10.37
ครับ
ค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับกองนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนถ้าดูเป็นปีๆแล้วคะ
ครับก็ปี23นะครับบวกขึ้นมา 30% นะครับปี22ลบ7 21บวก25นะครับปี2020บวก12นะครับ29บวก9 2018ลบ13นะครับ2017บวก49เลยครับแล้วก็2016บวก1.14ครับ2015บวก7%ครับ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นผลงานใน วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นกองหนึ่งที่ผลงานโดดเด่น แล้วก็ถ้าเทียบกับดัชนีชี้วัด อะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราจะเห็น ความโดดเด่นของผลงานอย่างมาก ก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่ในเรื่องของการเทียบเคียงผลตอบแทนกับกองทุนประเภทเดียวกันในกลุ่มเดียวกันเนี่ยกองนี้อยู่ในอันดับ1ตลอดนะคะ ยกเว้น ผลงาน 5 ปีที่อยู่อันดับ2นะคะถือว่าผลงานแข็งแกร่งมาก
ครับ
แล้วก็เป็นที่มาที่กองทุนเนี่ย ได้ Morningstar 4 ดาวนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งเนี่ยทำได้ถึง 10.37% เลยค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นกอง Invesco India นะครับที่ขายอยู่ที่กรุงไทยนะครับ KT India นะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ตก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ